สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาทำขนมปังไส้หมูหยองนะคะ นี่ค่ะ เทแป้งขนมปัง แป้งขนมปังแล้วก็ นมผง น้ำตาลจ้ะ แล้วก็ยีสต์ ไข่ ไข่สองฟองนะคะ นมข้น น้ำเย็น มาใส่เครื่องโถปั่น คุณยายไม่มีมาการินค่ะ คุณยายมีเนย ก็เลยจะลองใส่ดูว่ามันจะเป็นไหม มันใส่เนย ใส่ลูกเกดเยอะๆเลย แล้วหมูหยองทับข้างบนอีก ทำกินเอง อือหือ อือหือใส่ไส้สะใจเลย โอ้โห ไส้เยอะไปไหมเนี่ย นี่ค่ะ สวย สวยอยู่นะ ขออย่าแตกกันแล้วกัน คุณยายทำครั้งแรกไม่เป็น ก็เลยลองมาทำสูตรนี้ดูว่ามันจะเป็นอีกไหม ทำใส่ถ้วยโฟย หมูหยองเยอะกับลูกเกดช่วงล็อกดาวน์อย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ไม่ได้มากินด้วย ทำยังไงดีอะ ทำเยอะเลยเนี่ย เหมาะกับกาแฟมากเลยหมูหยองก็ใส่ให้หมดเลย ชิ้นสุดท้ายแล้ว อันนี้ชิ้นใหญ่สุดท้ายมาใส่พิมพ์ใหญ่เหมือนกันเนี่ย ช่วยกันกินนะคะ คุณยายทำมันเล็ก เพราะว่ามันง่ายหน่อย อือหือ อืม ไส้หมูหยองไส้ลูกเกดเต็มเลยค่ะ อืม มาดื่มกาแฟเช้าๆ ดูสิอืม ไส้หมูหยองเยอะอะเยอะเกิน วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มืดครึ้ม อยู่ในบ้าน ต้องเปิดไฟ เพราะว่ามันมืด หอม หอมหมูหยอง หวานลูกเกดข้างใน แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ